ก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้ไปชมหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของหนังเรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราไปชมหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ เป็นที่ทราบดีนะครับ หลังจากที่ไปชมหนังเรื่องนี้มาแล้วเนี่ย Doctor Strange in the Multiverse of Madness เป็นการไปเยือนโลกคู่ขนานหรือ Multiverse อื่น ๆ ในรูปแบบใหม่ที่เรายังไม่เคยเห็นครับ เรื่องราวมีความโหดร้ายอยู่บ้างนะครับ เพราะว่ามีการสังหารผู้คนจำนวนมากมาย โดยเฉพาะทีม illuminati ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีมุมมองใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราไปดูมาแล้ว บางคนอาจจะมีความสงสัยในประเด็นที่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าเรากำลังสนใจเรื่องราวตรงนี้อยู่ครับ ซึ่งอัคราก็พอจะมีคำตอบมาให้ทุกคนบ้างครับ แต่ถ้าคำตอบนั้นยังไม่ชัดเจนมากนัก ก็อยากจะให้หลาย ๆ คนที่มีความรู้เนี่ยมาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ซึ่งคำถามจะมีอะไรบ้างนั้นติดตามคลิปนี้ครับคำถามแรกนะครับคัมภีร์ Vishanti คืออะไรครับ เปิดฉากมาเนี่ยเราจะพบกับ Defender Strange และก็ America Chavez กำลังหนีปีศาจตนหนึ่งอยู่นะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยพวกเขากำลังวิ่งไปที่คัมภีร์ Vishanti ครับ ซึ่งในเรื่องนั้นได้บอกว่าเป็นหนังสือเวทมนต์เล่มหนึ่งที่มีลักษณะตรงกันข้ามกับ Darkhold ครับ เพราะว่าหนังสือ Darkhold เป็นมนต์ดำแต่ Vishanti เป็นหนังสือที่มาแก้ไขมนต์ดำที่เกิดขึ้นนะครับ เวทมนต์ของ Darkhold นั้นเนี่ยสร้างความปั่นป่วน สร้างความโกลาหลให้กับผู้ใช้งานนะครับ รวมถึงความเสียหายบางอย่างที่เกิดขึ้นและก็ผลที่ตามมาครับ ซึ่งคัมภีร์ Vishanti นั้นประกอบไปด้วยคาถาต่างๆ ที่มาใช้ในการต้านทานคาถาที่มาจาก Darkhold นั่นเองครับ ซึ่งถ้า Doctor Strange ได้ใช้มันเนี่ยก็สามารถที่จะมาต่อกรกับ Scarlet Witch ที่ใช้ Darkhold ได้อยู่นั่นเอง ซึ่งในเรื่องราวนั้น Scarlet Witch มีพลังที่ยากจะต้านทานนะครับ ดังนั้น Doctor Strange จึงจำเป็นต้องตามหาคัมภีร์ Vishanti เพื่อมาต่อต้าน Scarlet Witch นั่นเองครับ แต่แล้วเนี่ย Scarlet Witch ก็ไปเผาหนังสือเล่มนี้ ซึ่งมีอยู่หน้าหนึ่งที่โดนเผาไป แล้วมันก็มีสัญลักษณ์รูปดาวเกิดขึ้นในคัมภีร์ Vishanti นี้ครับ ซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับ America Chavez อย่างแน่นอน ใน comic นั้นคัมภีร์ Vishanti ประกอบไปด้วยคาถาเวทมนต์ขาวที่รวบรวมคำสั่งที่ทรงพลังมากมาย คาถาส่วนใหญ่นั้นสามารถใช้แทนเวทมนต์อื่น ๆ ได้ครับ ดูเหมือนว่าคัมภีร์นี้จะมีหน้าไม่รู้จบ และก็ยังสามารถใช้เบี่ยงเบนเวทมนต์ให้สับสนได้ด้วยนะครับ แต่มีข้อจำกัดครับ คาถาในคัมภีร์นี้จะไม่สามารถใช้สำหรับการโจมตีได้นะครับ เพราะว่า Vishanti มีมาเพื่อสำหรับการป้องกันเท่านั้นเองครับคำถามต่อมาครับที่มีคนงงนะครับ ซึ่งในหนังเรื่องนี้ได้กำหนดให้จักรวาลหลักของเราเป็น Earth 616 ครับ ซึ่งตามหลักแล้วใน MCU คือ Earth 199999 นั่นเองนะครับ แต่ในหนังเรื่องนี้ระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าคือ Earth 616 โดย Christine Palmer เป็นคนบอก ซึ่งจักรวาลที่ illuminati อยู่นั้นคือ Earth 838 ซึ่งความเป็นจริงแล้ว Earth 616 คือจักรวาลใน comic ครับ แต่ถึงตอนนี้ไม่แน่ใจว่า Marvel จะเปลี่ยนจักรวาลหลักของเราให้กลายเป็น Earth 616 ตามแบบฉบับ comic หรือไม่ ถ้าเหมือนกันเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเรื่องราวใน comic ที่เกิดขึ้นใน Earth 616 มีความต่อเนื่องกันกับหนังเรื่องนี้ถูกไหมครับ หรือมันอาจจะเป็น Earth 616 ในจักรวาลหนัง ที่แยกจากกันจาก Earth 616 ใน comic ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทางสตูดิโอต้องมาให้คำตอบแก่เราในอนาคตครับ หรือว่า Earth 199999 เนี่ยนะครับ มีชื่อเล่นเป็น Earth 616 ก็เป็นได้นะครับ สิ่งที่เราเข้าใจมันก็คืออีกจักรวาลหนึ่งมีจักรวาลคู่ขนานเกิดขึ้น แต่พูดไปก็ปวดหัวครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องตัวเลขหรืออะไรมากมายครับ หนังจักรวาลหลักกับมีจักรวาลคู่ขนานมาเกี่ยวข้องกันในเรื่องนี้ก็จบแล้วครับ คำถามต่อมาครับคัมภีร์ Vishanti นี้ตั้งอยู่ที่ใดครับ ซึ่งจากเรื่องราวเนี่ยเราจะเห็นคัมภีร์ Vishanti ถูกตั้งขึ้นในมิติที่เรียกว่า Gap Junction นั่นเองครับ หรือทางแยกของช่องว่าง ซึ่งเป็นดินแดนที่ไม่อยู่นิ่งเลยครับ แล้วมันก็คือจุดเชื่อมต่อกันระหว่างโลกต่างๆนะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลที่เราทำให้ฉากแรกของหนังเรื่องนี้เนี่ย Defender Strange และก็ America Chavez กำลังวิ่งตรงเข้าไปหาคัมภีร์ Vishanti นี้ครับ ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยจักรวาล Earth 838 ก็สามารถเข้าถึงมิติที่เก็บคัมภีร์ Vishanti นี้ได้นะครับ ซึ่งพวก illuminati ต่างรู้ถึงวิธีการเข้ามาในมิตินี้ครับ ซึ่งก็เป็นห้องห้องหนึ่งที่อยู่ในฐานปฏิบัติการของพวก illuminati นั่นเองครับ โดยต้องใช้นาฬิกาที่ Christine Palmer ได้ให้ Doctor Strange ไว้ในจักรวาลนั้นนะครับ เป็นตัวเปิดประตูเพื่อเข้าสู่ portal ที่เราเรียกว่า Waypoint ไปยังมิติที่เก็บคัมภีร์ Vishanti นั่นเองครับ คำถามต่อมาครับ ความฝันที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Multiverse หรือโลกคู่ขนานอื่น ๆ ได้อย่างไรครับ ซึ่ง Doctor Strange ก็ได้ฝันถึง Defender Strange และก็ America Chavez ที่อยู่ใน Gap Junction ที่เป็นมิติที่เก็บคัมภีร์ Vishanti อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งความฝันของ Doctor Strange จักรวาลหลักนั้นมันก็เกิดขึ้นจริงอีก Multiverse หนึ่งตามที่เขาเห็นนั่นเองครับ โดย America Chavez อธิบายว่าใน MCU นั้นความฝันทั้งหมดเป็นภาพของ variant ของตัวคุณเอง ทั้งทั่วจักรวาลนะครับที่มีอยู่ใน Multiverse ต่างๆ สมมุติว่าคุณกำลังฝันว่าคุณกำลังนอนเปลือยกายอยู่ในหอไอเฟลเนี่ยนั่นก็หมายความว่าคุณอีกจักรวาลหนึ่งเนี่ยกำลังทำแบบนั้นอยู่ครับ โดยแน่นอนครับตัวละคร America Chavez ไม่มีความฝันนั่นก็หมายความว่าเธอนั้นเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนี้ครับ ตัวละครตัวนี้ไม่มีตัวแปรเกิดขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า America Chavez เป็นตัวละครที่น่าสนใจครับ ผมมองว่าวิชั่นก็เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าวิชั่นเนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ซึ่งก็ทำให้ในแต่ละ Multiverse นั้น เราไม่เห็นวิชั่นปรากฏอยู่เป็นครอบครัวของ Wanda เลยนะครับ คำถามต่อมาครับคาถาสิงร่างที่เกิดขึ้นใน Multiverse of Madness นั้นคืออะไรครับ ประเด็นก่อนหน้านั้นนะครับได้พูดถึงความฝันที่เราเห็นครับ ซึ่งความฝันนั้นเกิดขึ้นจากตัวตนของเราที่เป็น variant ในอีก Multiverse หนึ่งนะครับ นั่นทำให้เรานั้นสามารถมองเห็น แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ครับ แต่ใน Darkhold นั้นเนี่ยมีคาถาบทหนึ่งครับ ที่สามารถเข้าไปสิงร่างตัวตนของเราที่เป็น variant อยู่ใน Multiverse อื่นนะครับ ซึ่งในเรื่องราว Scarlet Witch Earth 616 ก็ได้ใช้คาถานี้ครับ ในการควบคุมร่างในจักรวาล Earth 838 เพื่อให้เธอนั้นได้สามารถอยู่กับบิลลี่และทอมมี่ในจักรวาลนั้นได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเธอก็ยังได้ไปโจมตีแก๊ง illuminati แบบยับเยินเลยทีเดียวครับ ส่วน Doctor Strange ของเราก็ศึกษาคาถานี้นะครับเพื่อเข้าครอบครองศพ Defender Strange ที่อยู่ในจักรวาลหลักของเราครับ ตามที่เราเห็นในตอนท้ายของเรื่องราวนั่นเองนะครับ สรุปก็คือคาถาสิงสู่ฝันหรือคาถาสิงร่างตัวนี้นะครับเป็นเวทมนต์หนึ่งที่ดูน่ากลัวมากที่อยู่ใน Darkhold ครับแต่ตอนนี้นะครับ Wanda ได้ทำลาย Darkhold ทุกจักรวาลออกไปหมดแล้วนะครับซึ่งต้องมาดูกันต่อไปว่า คนที่เคยใช้คาถานี้อยู่เนี่ยจะสามารถกลับมาใช้คาถานี้อยู่ได้หรือไม่หรือเวทมนต์ในคาถานี้หมดไปเมื่อ Darkhold ถูกทำลายแล้วครับ คำถามต่อมาครับ Incursion ใน MCU คืออะไรครับโดย Reed Richards แห่ง illuminati ได้พูดว่า Doctor Strange ในโลกของเขานั้นใช้ Darkhold แล้วก็ทำให้เกิด Incursion นะครับที่มีการทำลายจักรวาลทั้งจักรวาลและก็ฆ่าคนนับล้านครับ Incursion นี้ก็คือโลกคู่ขนาน2โลกมาชนกันทำให้เกิดการทำลายล้างในจักรวาลหนึ่งหรือทั้ง2จักรวาลเลยนะครับ ซึ่งถ้าเชื่อมโยงไปกับโลกิแล้วเนี่ย He Who Remains ก็ได้มีการพูดถึงการที่จักรวาลแต่ละจักรวาลนั้นมีการปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันด้วยนะครับรวมถึงการใช้ Darkhold ของ Senator Strange ก็ทำให้จักรวาลของเขานั้นมีความปั่นป่วนครับไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็น Incursion หรือไม่นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาที่เกิดจากการใช้ Darkhold นั้นมันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับใครเลยนะครับ คำถามต่อมาครับความสัมพันธ์ของ Scarlet Witch กับเทือกเขาวันเดอร์กอร์นั้นคืออะไรนะครับแน่นอนครับ Darkhold ที่ Wanda ได้ศึกษาตั้งแต่ซีรีส์ WandaVision นั้นเป็นเพียงการคัดลอกมาจากเทือกเขาวันเดอร์กอร์นะครับโดยคาถาหลักนั้นเนี่ยได้จารึกไว้ในผนังของวิหาร Darkhold นั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้ Wong เป็นผู้พูดครับโดย Wong ก็ได้บอกในเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับว่าวิหาร Darkhold นั้นถูกสร้างโดยคาทอนครับซึ่งใน comic นั้นเนี่ยสถานที่นี้มีความเกี่ยวข้องกับต้นกำเนิดของ Wanda นะครับแต่ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness นั้นวิหาร Darkhold เป็นแท่นบัลลังก์ที่รอเธออยู่โดยมีปีศาจ4ตนที่มีเวทมนต์ของ Chaos Magic นั้นคอยควบคุมและปกป้องวิหารนี้นะครับและก็มีรูปสลักเหมือนรูปของ Scarlet Witch สลักอยู่ด้านหลังด้วยครับยังมีรูปปั้นที่เหมือนเป็นรูปปั้นหน้ากะโหลกนะครับอาจจะเป็นคาทอนก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนครับวิหาร Darkhold ณตอนนี้ถูกทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยเราต้องมาดูกันต่อไปว่าในอนาคตจะมีการพูดถึงคาทอนกับความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในเวทมนต์ต่างๆอีกหรือไม่ครับ คำถามต่อมานะครับผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับกับประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นโดยมีหลายคนก็ถามมาว่า Wanda แม็กซิมอฟหรือ Scarlet Witch เนี่ยจะเสียชีวิตไหมในหนังเรื่องนี้เรายังไม่เห็นศพเธออย่าเพิ่งตัดสินว่าเธอจะเสียชีวิตครับอาจจะเสียชีวิตก็ได้แต่ความเป็นไปได้ที่เธอยังอยู่ในจักรวาลนี้เนี่ยเราต้องเห็น Event House of M ของเธอก่อนนะครับเราต้องเห็นเธอพูดคำว่า No more mutant ก่อนในจักรวาลนี้ครับ Scarlet Witch มีพลังมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ย MCU ยังต้องเอาเธอมาเล่นอีกมากมายนะครับการที่เราไม่ได้เห็นศพของ Wanda ยังบ่งบอกไม่ชัดเจนว่า Wanda ตายหรือไม่ครับเมื่อเราวิเคราะห์ถึงความสำคัญของตัวละครตัวนี้ในเฟสที่ 4 แล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับว่าทาง Marvel Studio จะยุติเรื่องราวของ Wanda ในหนังเรื่องนี้นะครับดูอย่าง Moon Knight สิครับตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีกได้เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเธออาจจะตายจริงนะครับแต่อาจจะไปอยู่อีกมิติหนึ่งแล้วก็กลับมาในมิติหลักก็เป็นได้ครับ ทีนี้เรามาพูดถึงสมาชิกของ illuminati ใน Earth 838 นะครับว่ามีใครบ้างครับ บารอน Mordo ครับ Captain Carter กัปตันมาเวลนะครับที่หลายคนเถียงกันมากเหลือเกินว่าจะเป็น Superior Iron Man ครับซึ่งผมก็ได้วิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าคือกัปตันมาเวลอย่างแน่นอนครับเพราะว่าในโปสเตอร์เนี่ยมีสัญลักษณ์ของกัปตันมาเวลอยู่ในโปสเตอร์นะครับซึ่งก็คือตัวแปรของมาเรียแรมโบจากจักรวาลหลักนั่นเองครับนอกจากนี้ครับแบ็คโบลครับตัวละครสำคัญของ Inhuman นะครับแล้วก็มิสเตอร์แฟนตาสติกรีดริชาร์ดนั่นเองครับที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งแฟนตาสติกโฟร์ครับสุดท้ายครับชาลเซเวียครับ Professor X จากจักรวาล X-Men ที่ทั้งหมดนี้นะคะยกเว้นบารอน Mordo เนี่ยขิดไปอย่างเรียบร้อยครับอาจจะเป็นเพราะว่า Wanda มีพลังมากนะครับที่ทำให้หลายๆคนใน illuminati ไม่สามารถต้านทานเธอได้ครับต้องมาดูในจักรวาลหลักครับว่าตัวละครพวกนี้จะกลับมาหรือไม่หรืออาจจะเป็นตัวตนอื่นตัวแปรอื่นที่มีหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยผมตอบไม่ได้อย่างชัดเจนว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับเราต้องมาลุ้นกันต่อไปพร้อมๆกันแหละครับ ทีนี้เรามาพูดถึง Black Bolt กันบ้างนะครับตัวละครตัวนี้เคยปรากฏมาแล้วในซีรีส์ Inhuman ในปี 2017 ที่ตอนนี้ทาง MCU บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในจักรวาลหลักของ MCU ครับอะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรที่มันออกนอกทะเลไปแล้วเนี่ย MCU ก็จะปัดทิ้งให้เป็น Multiverse อื่นไปเลยนะครับแต่ในทางเทคนิคแล้วเนี่ยถ้าเรามาวิเคราะห์กันจริงๆเนี่ยการเอา Black Bolt มาปรากฏใน Multiverse of Madness เนี่ยทำให้เราได้ทราบว่ากลุ่มของมนุษย์ที่มีการดัดแปลงพันธุกรรมที่มาจากชาวครีเมื่อหลายพันปีก่อนนั้นหรือ Inhuman นั้นเนี่ยมีตัวตนอยู่ใน MCU ครับถึงแม้ว่าเราจะเห็นพวกเขาปรากฏในจักรวาลอื่นก็ตามดังนั้นในจักรวาลหลักต้องมีตัวแปรของเขาปรากฏขึ้นและในอนาคตเนี่ย MCU อาจจะมาแก้ไขและก็เอา Inhuman กลับมาให้มาเฉิดฉายเหมือนกับฮีโร่คนอื่นๆนั่นเองครับ คำถามต่อมาครับ Home World ของ America Chavez อยู่ที่ใดนะครับซึ่งเรื่องราวของ America Chavez เนี่ยอัคระได้ทำคลิปเป็นตัวละครแยกออกไปแล้วนะครับสามารถไปหาคลิปย้อนหลังติดตามชมกันได้ครับ America Chavez เนี่ยเมื่อเธอมาถึง Earth 838 เราก็ได้เห็นเธอนะครับสามารถเห็นความทรงจำของเธอครับซึ่งในหนังเรื่องนี้ไม่ได้บอกอย่างเป็นทางการว่าบ้านเกิดของเธอหรือ Home World ของเธอนั้น คืออะไรนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นนั้นเนี่ยมีภาพเหมือนใน comic มากเลยครับเป็นโลกที่มีทุ่งหญ้าดูสวยงามและเงียบสงบนะครับซึ่งใน comic นั้นเนี่ยบ้านเกิดของเธอนั้นก็คือยูโทเปียพาราเรลครับ คำถามต่อมาครับเกิดอะไรขึ้นกับแม่ๆของ America Chavez ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าแม่ของ America Chavez อยู่ที่ใดนะครับพวกเขาเนี่ยวาร์ปตัวเองหายไปหลังจากที่ America Chavez นั้นได้ใช้พลังของเธอที่เรียกว่า Star Portal เปิดมิติไปโลกอื่นแบบไม่ได้ตั้งใจเป็นครั้งแรกครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ได้ส่งตัวแม่ทั้งสองของเธอออกไปจากบ้านเกิดของเธอตั้งแต่นั้นมานะครับ ซึ่งเธอก็เชื่อว่าแม่ของเธอทั้งสองนั้นตายไปแล้วครับ แต่ดูเหมือนว่าแม่ๆของเธอนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ ซึ่ง Doctor Strange ก็ได้ปลอบใจเธอครับ แล้วก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อเธอควบคุมพลังตรงนี้ได้แล้ว สักวันหนึ่งเธอจะกลับไปช่วยชีวิตแม่ของเธอ หรือไปตามแม่ของเธอกลับมาอยู่ในบ้านเกิดของเธอนั่นเองครับ ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเรื่องราวของแม่ของเธอปรากฏอยู่ที่จักรวาลไหนนะครับ ต่อมาครับตัวละครใน End Credit ที่แสดงโดยชาริสเทอรอนคือใครครับ ตอนท้ายของเรื่องราวนี้นะครับ Doctor Strange ของเราครับมีดวงตาที่ 3 ปรากฏขึ้น และใน End Credit นั้น ผลกระทบจากการที่พวกเขาไปท่อง Multiverse ก็ทำให้เกิด Incursion ครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้มีการปรากฏตัวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ออกมาจากมิติหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตามหา Doctor Strange ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าครีอาครับ ใน comic นั้นครีอาเป็นหลานสาวของดอมามู ตัวละครตัวร้ายที่อยู่ใน Dark Dimension ที่เราเคยเห็นดอมามูมาแล้วในหนังเรื่อง Doctor Strange ในปี 2016 ครับ เธอเป็นแม่มดที่มีพลังพิเศษมากเลยนะครับ และก็ยังเป็นคนรักของ Doctor Strange ซึ่งอัคราก็ได้พูดถึงเรื่องราวของเธอไปแล้วในหลายคลิปด้วยกันนะครับ ยังไงแล้วการผจญภัยระหว่าง Doctor Strange กับครีอาจะต้องมีเรื่องราวต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคือคำถามสำคัญที่หลายคนถามมาเยอะมากในคอมเมนต์นะครับ และผมก็พยายามหาคำตอบในแต่ละประเด็น ซึ่งอาจจะเป็นคำตอบที่ดีหรือไม่ดีหรือไม่นั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนมาช่วยเสริมครับ มาช่วยพูดคุยกัน ความรู้แต่ละคนที่ได้รับมาอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้เนี่ยพูดกันดีๆ บอกกันดีๆ แล้วก็ให้ความรู้กันอย่างสันติเนี่ยเชื่อว่าสังคมของ Akara Channel ก็จะดีขึ้นนะครับ คนไม่รู้ไม่ได้แปลว่าโง่ครับ แต่คนไม่รู้เนี่ยควรจะได้รับคำตอบที่ถูกต้องโดยคนที่มีความรู้ ซึ่งพวกเราก็สามารถพูดคุยกันได้อย่างสันตินะครับ ซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Doctor Strange ภาคนี้ครับ สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคราพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ